อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่ในช่อง blacxworld gamer นะครับ วันนี้เห็นนี่ไหมอ่า มันคือเว็บไซต์ของ เซเว่น อีเลเว่น นะครับ
โอเค
ถ้าถ้าใครรู้ว่าก็จะมีแบบ เห็นไหมแต้ม all member ครับ ผมจะมาแจกแต้ม all member สำหรับคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับ ขอ หนึ่งพัน ไลค์เท่านั้น
Okay.
ผมจะมาแจก ห้าพัน แต้มอย่างน้อยนะ ห้าพัน แต้ม สองคน เท่ากับหมื่นแต้มใช่ไหม ผมจะสุ่มจากจากอ่าคนใต้คอมเมนต์ คนที่คอมเมนต์มานะครับ โอเคครับ มีเท่านี้ แสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าแต้มนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ